เบิ่งที่นอนเพิ่นรกคือรังหนูนี่
อ่ะ โอ้ยกูเก็บของแล้วแล้วไปปลูกของช่วยกูเนี่ย ด้วย
กูเตียน เตี่ยคักเตี่ยแน่
เอาขากูเนี่ยกูต้องเก็บไว้
มาเลย มาคอยลง ไปปลูกหอมใส่นี่นะ
ก็หอมหัดปลูกนาว่านั่นเด้ มึงสิให้กูปลูกครึ่งห่วงติ
สมันปล่อยเป็น ไปเปลี่ยนหน่อยๆสละ แม่ขึ้นนอนบน เนี่ย
ว่า
อิหยัง งานอยู่นี่แหละโอ้
คือบ่
ย ลืมใส่ครับ เอาไม้มาเสียบเสียบเสียบลง เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ปลูกกูบ่ตัดหัววัน ตัดหัวก่อน
เอาเอาหัวมา
หัวหอมอีแม่
แจ็คแล้ว เอ้ย ตัดยังมันขึ้นนอนแล้วนี่อันนี้ขึ้นนอนแล้วบ่ตัดแล้ว โอ้ยน่ะ กดกดกด คนกับหอมคือเป็นตะปลูกใส่กัน ขุดไว้ไว้แน่ ขุดไว้ไว้แน่ โอ้ โอ้ ไว้ไว้แน่
เออที่สุดก็แล้วรู้ดอก มันไม่จะแข้งตาด้วย
มันปล่อยเป็น ปล่อยคักปล่อยแน่ เสียบไว้คือหอมซะด้วยแหละมื้อแรกกินสิมาลูกเอา
ก็ปลูกกี่ไรใช่ปะ กินจะกินบ่เนี่ย
สิพึ่งงามคือกูนี่แหละ เย้า
เบิ่งเนี่ยเขาปลูกกันน่ะ
มันไงแล้วอันนี้หกกระปุก มันก็สิผู้งามคนปลูกนี่ละเว้ย หอมก็ได้
ก็กินบ่ที่แตกนะ
ปล่อยเอาก้นทำไมเอ้ย ก้นกับก้นสาสิมาเลงงูอยู่ เอา เนี่ย เบิดเลย เห็นบ่เนี่ยมันโผล่ออกไว้บ่เนี่ยตีตาเบิ่งดู
โอ้ยกะจี้ตาดูดิล่ะ
เสียงสุบาท เสียงทุกคำ